ยื่นมือมาช่วยกับดิว
ก็จริงๆดิวก็เป็น น้องที่สนิทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆ Product ตัวเนี้ยจริงๆคุยตั้งแต่ดิวยังอยู่เมืองไทยตั้งแต่นานมาแล้ว ก็ นะก็ เราก็ สนิทกันมันก็ ต้องช่วยกันธรรมดา
อย่างวันพอมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขายังเป็นพรีเซนเตอร์ของเราอยู่ตอนนั้นมันมีวิธีอย่างไรจัดการยังไงครับ
ก็จะให้กำลังใจอะครับเพราะว่าเราก็ เห็นน้องเขา เจอปัญหาเยอะ จะไปซ้ำเติมก็ไม่รู้จะใช่ไหมเพราะสนิทกันไงก็ต้อง เอาใจช่วยเขาอะแล้วก็ทำอะไรได้ก็ ทำให้น้องเขามีทาง
อย่าง
ที่จะ มีวันนี้ได้ครับ
เพราะในหลายๆผลิตภัณฑ์เขาอาจจะยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์แต่ทำไมพี่เป๊กยัง
ไปต่อกับน้องดิว
ไปต่อกับดิวอริสราและเชื่อมั่นในตัวน้อง
คือเราก็ ไม่รู้สิมันจะไปยกเลิกยังไงล่ะเราก็รอเวลาวันหนึ่งให้น้องเขาเคลียร์ตัวเองให้ได้มันก็ทำกันต่อไปได้มันเพราะว่า คนเรามันทำผิดแล้วมันก็แก้ไขตัวเองได้นะผมว่ามันไม่ได้ต้องผิดแล้วต้องตายไปเลย
อืม
แล้วพี่เป๊ก จัดการกับแบบ ประสานทุกฝ่ายยังไงบ้างช่วยที่ช่วยดิว
ก็พยายามคุยให้ ทุกคนเขามั่นใจในตัวดิวนะครับว่าคือกลับมาก็คงยังจะมีคนที่ support ดิวได้อยู่เพราะว่า โอเคแหละกระแสส่วนหนึ่งอาจจะ ลบไป แต่ก็ยังมีกระแสบางส่วนที่ยังรักดิวอยู่ก็ยังมีเยอะก็ให้น้องกลับมาได้เคลียร์ตัวเองในประเทศ เราเองมันน่าจะง่ายกว่าที่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะ หาเงินมาใช้ หนี้คงลำบาก
ก็คือเอาชื่อเราไปเป็น
ไปการันตี
จะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่จะพูดใน การที่เราแบบว่าใช้ ผมเองก็รู้จักกับ
ทุกๆคน
ทุกๆคนอยู่แล้วก็ใช้ความเป็นเราคุยเขาก็อาจจะแบบ
connection
เขาก็อาจจะ มั่นใจมากกว่าที่ดิวพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับเราก็ รู้ว่าน้องกลับมาก็น่าจะ มีโอกาสที่จะทำงานใช้หนี้ใช้อะไรได้หมดเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็ ทำอะไรลำบากก็เห็นอยู่
แสดงว่าการที่พี่เป๊กยื่นมือเข้ามาช่วยคือทำให้ดิว ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเร็วขึ้นมีส่วนไหมครับ
ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าที่เขากลับมาไม่ได้ก็เพราะยังตกลงกับทาง เจ้าหนี้ไม่คู่เจ้าหนี้ไม่ได้
อืม
แต่พอเราได้ประสานเนี่ยปุ๊บมันก็เข้าใจกันมากขึ้นครับก็ โอเคแหละ
อืม วันนี้ได้เห็นเขามาพูดความในใจพี่เป๊กรู้สึกไงครับในฐานะพี่ชาย
คือเรารู้อยู่แล้วว่าดิวเขาก็รอวันนี้นะครับวันที่กลับมาแล้วทุกคนให้โอกาสเขา เดินใหม่
อืม
ก็ เราก็หวังว่า มีคนที่จะช่วย support น้องให้ ผ่านตรงนี้ไปได้
อืม
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ ทำอะไร โดยที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผิดพลาด
ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยั้งคิดหรืออะไรเงี้ยก็ ให้มันผ่านไปเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำร้ายใคร จนเสียหายที่มันจะกลับมาทำให้ ดีไม่ได้ครับผมมองอย่างนั้น
อืม มีอะไรที่พี่เป๊กบอกกับดิวส่วนตัวไว้ไหมคะหลังจากเขายอมที่จะเริ่มต้นใหม่
คือก็ให้กำลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า ทุกคนแหละมันก็มีการทำพลาดกันได้ในทุกๆเรื่องแหละผมว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่ง เมื่อคนทำพลาด ล้มก็ไม่น่าข้ามถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาด ไปฆ่าใครตายอะไรแบบนี้
อืม
แต่พอเขากลับมาสิ่งที่ดิวคิดไปเองมันกลับ ตรงกันข้ามเพราะว่าคนก็รอให้กำลังใจแล้วรอจะช่วย support ตรงนี้พี่เป๊กดีใจกับน้องสาวยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ ดีใจเพราะว่าก็เหมือนกับทำให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่ง
อืม
ก้าวข้ามผ่านปัญหา
อืม
ให้ได้เร็วๆครับ
หลังจากนี้น้องกับแบรนด์จะร่วมงานหมายถึงว่ากิจกรรมในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมในอนาคตเหรอก็ ต้องค่อยๆให้น้องเขา ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ นะ ไม่ได้อยู่บ้านเมืองไทยมานานก็อาจจะ ต้อง ฟื้นตัวนิดหน่อย
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชิน
โอเคค่ะ
อีกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
พี่เป๊กค่ะ
เรื่องข่าวปลอมของ
เรื่อง ข่าว
น้องลียาพี่เป๊ก
ของน้องลียาพี่เป๊ก
ข่าวปลอม
พี่เป๊ก มันแรงมากเลย
อยากบอกอะไรกับคนที่ พูดไม่จริงพี่เป๊ก
คือเรื่องข่าวลียาเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เราตัวเราเองอะโดนข่าวแบบนี้มา เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆ แต่วันนี้พอมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้ อิโหนอิเหน่ด้วยอายุ16 15 16เองแล้ว มา ทำแบบเนี้ยผมว่ามันมากเกินไปนะ ก็ นั่นแหละคือ พูดไงเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ คงแบบ รู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้
พี่ตามหาพี่ตามต้นตอตอนนี้
ก็ เดี๋ยวจงตั้งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับ
เอาแสดงว่ามีการ ใช้กฎหมาย มาช่วยไหมคะพี่เป๊กคะ
ก็ อยู่ใน
กระบวนการแสดงว่า
กระบวนการในการคิดในสมองอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่า ก็รอเวรกรรมมาจัดการแล้วกันพวกมึงไง
อืม
เล่น เล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะคือมันเล่นแบบว่า
ลูกเรา
ลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ ยังไม่รู้เดียงสาเลย
อืม
ยังไม่บรรลุนิติภาวะมันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเนี่ยมัน แล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวก ไม่ดีอ่ะเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มาเอา
อืม
ลูกเด็กๆที่เขากำลังจะเติบโตไปในทางที่ดีมาทำเสียหายแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ
อืมตัว
ตัวน้องว่ายังไงบ้างครับในสิ่งที่มันเกิด
ตัวน้องเขาก็ ไม่ค่อยได้ รู้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็ เราก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจ อีกแบบหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ามัน โตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับ แต่ต้องบอกว่า ไอ้คนที่มันคิดทำแบบนี้มัน นิสัยไม่ดี
อืม
ชั่ว เลว
เออ
มึงต้องเดี๋ยวต้องนะ
ต้องจัดการ จัดการ เด็ดขาด
ก็ถ้าเจอก็นะ ถ้าเจอ
เด็ดขาด
ก็ ไม่อยากให้
พูดได้ครับ
ถ้าเจออยากบอกอะไรคะพี่เป๊ก
ฮะ
ถ้าเจอเขาเนี่ยอยากบอกอะไรคะ
ก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเพราะว่า
เออ เออ
เออ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของ พวกเขาที่ทำอ่ะ
อืม
มันทนไม่ได้หรอก
อืม
ก็ เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึกไม่ดีมากๆครับ
อืม
เพราะว่าลูกเราก็ เด็กอยู่เลย
อืม
ถ้าอายุ20กว่าอะไรยังว่าไปอย่าง
อืม
อายุ16มึงท้อง3 เดือนแล้ว
อืมอืม
ทุเรศ
อืม
แล้วอีกอย่างก็รู้ว่า นะ เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำแบบนี้
มันยาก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 ไปนิดนึงเนาะพี่เป๊ก
เขาไม่อยากเป็นไปดาว
พูดแล้วแบบมันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะ มึงไปลองทำกับลูก พี่หนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มเฉลิมมั่งไป
เออ
จะได้รู้เร็วๆหน่อยว่าเป็นยังไง มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่อ่ะแล้วมาพูดแบบนี้มันทุเรศเสียหาย
อืม
แสดงว่าพี่เป๊กมั่นใจว่าในกระบวนการทางกฎหมายสามารถตามตัวเจอ
ต้องจัดการนะ
ผมไม่รู้นะผมก็ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่านะเวรกรรมมัน เห็นอยู่มัน เดี๋ยวนี้มันติดจรวด
อืม
อย่างเร็วเลย
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เห็นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นที่พวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่
อย่างเมื่อกี้บอกว่าบอกมีอยากแล้วเขาบอกยังไงบ้างหรือว่าเขามีกรอบป้องกันยังไงบ้างหรือว่าเขารับได้ไหมครับผมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่ เพื่อนๆส่งมา
ครับ
ถามหัวเราะอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่คนคิดมากคือ
พ่อแม่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้
อืม
มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอ่ะ
อืม ก็
คืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวก พวกเราอ่ะ ยังโอเครับได้นะเพราะว่า เอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อ่ะ
อืม
แต่มันแค่เอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บชื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม
แค่นั้นเองอ่ะ
มันแย่
มันแย่มันไม่มีเขาเรียกอะไรวะ
อืม
จะพูดศีลธรรมก็ ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากอีกนะยิ้มอะไร เดี๋ยวนี้ศีลก็ไม่รู้ยังไงอะไรเนี่ยงง
มีอะไรจะฝากบอกเขาไหมครับ
ก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบนะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่า ถ้าจะทำก็อย่าทำกับเด็กทำกับคนที่เขา มีอายุหน่อย เด็กอายุ15 16ไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดี
เด็ดเด็ด โอเค
ขอบคุณนะ
กินบะหมี่
โอเค
คะพี่เป๊ก
มาเฟียดีกว่า
กินบะหมี่มาเฟีย
กินน้ำผิดมาเฟียดีกว่า